นี่เดี๋ยวไม่มีลูกค้าของฉัน happy สบาย
happy นะ
happy สิเดี๋ยวหลังไม่พาไปนั่งแล้วนะสองคนเนี้ย
ไปกันที่เรื่องที่เรื่องนี้บอยต้องจองเล่านะครับเพราะเป็นเรื่องของกัปตัน แล้วก็น้องไวท์คู่จิ้นแห่ง Love Sick
ซ้ำเสียงอ่อนเสียงกระเซาเสียงสั่น
นะฮะ คือเมื่อวานนี้นี่นะฮะน้องกัปตันก็ออกมาบอก ความต้องการของตัวเองถึงแฟนคลับนะฮะว่ารักได้แต่อย่าบุกถึงบ้านนะฮะ
นั่นไง
ฮะ
นั่นไงเริ่มเป็นปัญหาแล้วไงน้องสองคน
บุกไปถึงบ้านแล้วฮะซึ่งตอนนี้นะฮะแค่อัปเดตอีกค่ะนอกเหนือจากบุกถึงบ้านกัปตันแล้วนะฮะตอนนี้ทั้งคู่นะฮะรู้สึกว่าจะดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะฮะสาวๆทั่วเอเชียนะฮะส่งจดหมายเชิญค่ะให้ไปร่วมงานทั่วเอเชียแล้วค่ะ
ทำไมฮะ
ส่งจดหมายเชิญเหรอคะ
คือส่งเทียบเชิญมาไง
ให้ไปร่วมแฟชั่นร่วมละคร
คืออยากให้ไปอยากให้ไปอย่างนี้
ใช่เพราะว่าวันเขาก่อนที่เราไปเจอเขาเนี่ยที่สยามพารากอนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเวียดนามบินมาดู
ร่วมอะไรอย่างนี้ โอ้โห
โชว์ของเขานะฮะปักกิ่งบินมาฮ่องกงบินมาญี่ปุ่นบินมาอินโดบินมาวันนี้แต่เมื่อคืนนี้ยังมีสาวอินโด
ญี่ปุ่น
inbox กับฉันอยู่เลยฮะ
เหรอ
อยากได้รูปกัปตันทุกวันอยากได้รูปน้องไวท์ทุกวันส่งมาได้ไหมล่าสุดนะฮะทั้งคู่ก็บอกแล้วว่าตอนนี้นะฮะเตรียมที่จะไปโชว์หนังหน้านะฮะหล่อๆเนี่ยนะฮะที่จีนที่ลาวต้องไปนะฮะแล้วก็มีคิวไปเอเชียอีกหลายประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็บอกว่าอดใจรอนิดนึงขอเรียนหนังสือด้วยไม่ได้แบบว่ายังเรียนอยู่งานคงไปไหนได้ไม่เต็มตัว
นี่ใครที่ยืนข้างโน่กับ
น้องต่อไงน้องต่อฮอร์โมนน้องต่อ
คนซ้ายอ่ะคนซ้ายเมื่อกี้
คือ
ฮอร์โมน
อ๋อต่อฮอร์โมนเหรอ
เอางี้คือเมื่อวานนี้มันมีคู่จิ้นสองคู่ อีกฝั่งหนึ่งกับฝั่งบ้านเราโมเดิร์นไนน์อะไรแบบนี้ก็มีคือเรียกจิ้นกันไป
โอ้ยอย่าโอบกันสิเจ๊ใจ
แล้ว ไม่แล้วนางก็เป็นไง
อย่าโอบกันสิเจ๊ก็ใจ
ก็จะมา โอบ
นี่
สั่นนะ
กอด
แล้วเชื่อไหมอย่าว่าแต่เก้งกวางเลยนะฮะน้องนีเองก็อยากจะให้คู่เนี้ยเขาจิ้นเป็นแฟนกันจริงๆ
คือมันมีประเภทหนึ่งนะคุณผู้ชมผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้แฟนคลับชาวจีนนะสำหรับลุงลุงป้าป้านะอาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องมีคำว่าสาววายสาววายเนี่ยคือไม่ใช่ YKK ซิปอะไรอย่างนั้น คือสาววายเนี่ยแปลว่าผู้หญิงที่ชอบให้ผู้ชายรักกันเอง ก็ไม่รู้ทำไมไง
คือรักกันเองในแบบจิ้นหรือว่ารักกันเองจริงๆ
รักจริงๆ
ที่ไม่ใช่เกย์ที่ไม่ใช่เกย์มันแบบ
แต่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
เหมือนคู่จิ้นไง
นางชอบนางคงเห็นแล้วนี่
เหมือนเต๋าคชาเต๋าคชาอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่เขาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีรู้สึกมีเคมีบางอย่างที่หลั่งออกมาแล้วมันมีความสุข
แต่นางไม่เสียใจใช่ไหมนางอยากให้รักกันจริงๆใช่ไหม
นี่ไงเนี่ยดูดิสาวจีน
เนี่ยนะนางก็บินมาจาก
แต่
มา
ปักกิ่งนะ
หน้านางฟินมากเลยนะ
นางก็ไม่ได้แคร์เลยนะพอดีวันช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาววันชาติจีนไงนางก็ไม่แคร์มากรุงเทพแล้วนางก็มานะฮะนักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็พูดกับเขาจนเมื่อยมือไปเลยค่ะเมื่อวาน
เพราะพูดจีนไม่ได้ไงแต่ใช้มือช่องฉงเช่งเฉงช่องฉง
แต่ขยับปากเหมือนได้คุยนะฮะแต่จริงๆไม่มีอะไรนะฮะมือ
ขยับปากเหมือนคุย
ดูสินางก็ฟินไหมล่ะ
ทำงานหนักมาก
โอ้โหเป็นไง
นางได้มาประกบซ้ายประกบขวาเลย
เฮ้ยแต่น้องก็โอเคนะดูสิดูแลแฟนคลับดีนะ
อ้าวดูแลสิไม่ได้
ไปฟังเสียงกัปตันมากัปตันแล้วก็ไว้เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะรับรองว่าวันนี้หายคิดถึงแน่
ครับ
ครับ ดูสิน่ารัก
ก็รู้สึกดีใจครับที่เขาแบบเสียสละเวลามาหาพวกเราครับแบบก็รู้สึกดีใจมากที่เขาทำให้รู้ว่าแฟนคลับที่ต่างประเทศยังคอยให้กำลังใจอยู่ครับ
เราสื่อสารเขายังไงบ้าง
เราก็จะพูดแล้วบางทีก็จะมีพี่เขาช่วยพูดให้แต่แบบบางทีเขาพูดได้นะพี่ ภาษาไทยได้เหมือนกัน ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราพูดแล้วเราก็พูดกับเขาได้
มาเจอกัปตันและไว้ค่ะเป็นแฟนคลับ เป็นแฟนคลับคนจริงค่ะ
วันนี้มาเจอกัปตันกับไวท์เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากก็เมื่อวานได้เจอและได้ถ่ายรูปด้วยกันแล้วค่ะรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ชอบดูชายและชาย
ตายแล้วชอบดูชายรักชาย
เป็นไงล่ะ ชอบดูชายรักชาย
แสดงว่าเขาก็ต้องดูตกมันบันเทิงนะ
คน
มองในภาพบันเทิง
เออ
นี่คือความสำเร็จของบันเทิงไทย
ถูก
มองในภาพวัฒนธรรมนี่ก็คือการให้ดาราไทยไปเผยแพร่ความเป็นไทยให้ต่างชาติรู้เธอคิดดูสิว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เกิดเมืองนี้ไม่ได้โตเมืองนี้แต่ต้องดิ้นรนที่จะเรียนภาษาไทยพูดภาษาไทยเพื่อจะได้ดูซิทคอมหรือจะได้ดูละครอย่างรู้เรื่องแล้วดูซิบินมาเมืองไทยก็ได้เงินทางเศรษฐกิจกลับมาอีกใช่ไหมมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้พูดภาษาไทยเห็นไหม
ถูก
ชอบดูชายรักชายคะ
นี่คุณเจ๊แหม่มนะคุณต้องเขาเรียนภาษาไทยเนี่ยไอเรียนภาษาไทยปกติเนี่ยมันก็ธรรมดาแต่พูดคำว่าชายรักชายได้เนี่ยมันต้อง advance ขนาดไหนอ่ะ
เมื่อกี้ฉันไม่ดูซับไตเติลนะฉันก็อยากรู้ว่านางพูดอะไรชายรักชายโอ้โหพึ่งนางพูดชัดมากแปลว่านางชอบจริงนะ
ชัดเจน ไม่หลายมหาวิทยาลัยในกรุงปักกิ่งหรือทั่วประเทศจีนเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงปักกิ่งเนี่ยสอนบรรจุภาษาไทยไม่เป็นวิชาเลือกสาวจีนตอนนี้เนี่ยแห่เรียนภาษาไทยกันเพียบ
แล้วเคยคุยกับท่านกงสุลที่เซี่ยงไฮ้ก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าตอนนี้คนที่เซี่ยงไฮ้เองหรือเมืองรอบๆเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจใหญ่ของจีนเขาเนี่ยสนใจที่จะรับรู้และเรียนรู้ภาษาไทยมีชุมชนคนจีนที่สนใจความเป็นไทย
ดีมาก
นี่ไงถึงบอกไงเกาหลีเนี่ยเขาเป็นก่อนเราเขาเอาบันเทิงนำและเศรษฐกิจและวัฒนธรรมมันตามมา
ตามมา
แล้วอย่างที่บอกว่าจีนเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องหนังเรื่องละครที่เกี่ยวกับ
เราก็ต้องทำแบบนี้แหละ
หญิงหญิงชายชายมันมีข้อจำกัดทางวัฒน
คือหนังเพศที่3นะไม่ให้ฉายเพราะกลัวเป็นตุ๊ดกัน
ไม่ได้เพราะฉะนั้น yes or no อย่างตอนนั้นน้องออมกับน้องตีนาเห็นไหมมันเหมือนเป็นหลุดออกมาจากกรอบเฮ้ยประเทศฉันไม่มีให้ดูเอ้ยหญิงรักหญิงเมืองไทยมีเอ้ยดู
เดี๋ยวนี้บินมาเลยจ้ะบินมาเลยเนาะบินมาดูนี่เลยเนาะ
นี่ พอยิ่งอยู่ในกรอบเท่าไหร่เนี่ยมันก็อยากจะแหกคอกเนาะ
อือหือ
นะฮะบ้านเราเป็นไงนะฮะทุกเสาไฟฟ้ามี1คน1คน1คนเยอะไปหมดเลยนะ
สวนลุมเหรอ
ไม่พูดถึง
นี่เขาไล่จับอยู่เนี่ย
มาไล่จับ
เอา
เพศที่
เก้ง
ก็บอกว่าทุกเสาไฟฟ้าฉันก็ขับรถผ่านก็เอานี่ก็คนหนึ่งนี่ก็สอง
3
ไม่
คนนี่ก็ป้ายรถเมล์เนี่ยเอาละฮะ
อันนั้นมันคนละอย่างกัน
ไม่ใช่หมายความว่ามีเยอะมีเยอะไปที่ไหนก็เห็น
ก็ชอบดูใจทั้งใจ
เอา ไปเนยโชติ